ทุกคนคะ นี่คือสแตมป์รูปหน้าร้อยแก้ว ที่มาที่ไปมันเป็นยังไง เดี๋ยวร้อยแก้วเล่าให้ฟังค่ะ ย้อนไปเมื่อเดือนที่แล้วค่ะทุกคนร้อยแก้วกับป๊าป๊าเนี่ยไปส่งของที่ไปรษณีย์ด้วยกัน เสร็จแล้วร้อยแก้วก็เห็นว่าที่นี่เขายังใช้สแตมป์กันอยู่เลยร้อยแก้วก็เลยคิดว่ามันคลาสสิกดีนะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่ๆที่ไปรษณีย์นะคะ ก็เลยถามร้อยแก้วว่า ลองติดดูไหมลองแตะสแตมป์เองไหมร้อยแก้วเนี่ยก็เลยบอกพี่ๆเขาไปว่าลองค่ะ เสร็จแล้วพี่ๆเขาเนี่ยเขาก็สอนร้อยแก้วว่า ติดสแตมป์เนี่ยก็แค่เอาสแตมป์แตะที่น้ำอย่างนี้ จากนั้นก็ติดที่พัสดุหรือว่าติดที่ซองจดหมายเราได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาตราประทับอะประทับที่สแตมป์เราเพื่อที่ให้รู้ว่าอันเนี้ยเราใช้แล้วร้อยแก้วก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลค่ะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยพี่ๆที่ไปรษณีย์ไทยนะคะเขาก็เห็นคลิปของร้อยแก้ว พี่ๆเขาเนี่ยก็เลยติดต่อมาหาร้อยแก้วว่า เออเขาชอบคลิปที่ร้อยแก้วทำนะ อยากจะส่งของที่ระลึกมาให้ ก็เลยเป็นที่มาที่ไป ที่ร้อยแก้วได้สแตมป์รูปหน้าตัวเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีแค่สแตมป์รูปหน้าตัวเองนะคะ ยังมีอันนี้สแตมป์พระลักษมี แล้วก็ยังมี อันนี้กระปุกออมสินครบรอบ 130 ปีไปรษณีย์ไทย สแตมป์พระแม่ลักษมีนะคะ เขาก็มีนี่บทสวดมนต์ข้างหลังด้วย เป็นสแตมป์20 บาทนะคะทุกคน ส่วนกระปุกออมสินนะคะ ก็จะมีทั้ง 3 สีแล้วก็ 3 ลายเลย นี่ น่ารักมากเลย อย่างที่บอกไปนะคะว่ากระปุกออมสินอันนี้เนี่ยเป็นกระปุกออมสินครบรอบ 130 ปีไปรษณีย์ไทยค่ะ นี่ ส่วนสแตมป์ที่เป็นรูปหน้าร้อยแก้วนะคะร้อยแก้วจะบอกว่าใช้ได้จริงด้วยนะ หรือว่าร้อยแก้วควรที่ จะเขียนจดหมายหาตัวเอง แล้วก็ส่งสแตมป์มาหาตัวเองดี แต่สแตมป์ร้อยแก้วเนี่ยเป็น 140 ปีไปรษณีย์ไทยทุกเส้นทางตลอดไป น่าจะเป็นครบรอบ 140 ปีค่ะทุกคน นี่ อันนี้ครบรอบ 130 ปีไปรษณีย์ไทย ส่วนอันนี้ ครบรอบ 140 ปี เอาเป็นว่าร้อยแก้วจะลองเขียนจดหมายหาตัวเอง แล้วก็ลองติดสแตมป์รูปหน้าร้อยแก้วนะคะ เพราะว่ามันใช้ได้จริง งั้นร้อยแก้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะ บ๊ายบาย